สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่25เดือนเมษายน63ที่จังหวัดน่านนะครับ อำเภอเวียงสาบ้านนาเหลืองนอกครับ มาชมบรรยากาศ ที่ปลูกนานะครับท่านผู้ชม อันนี้นาหวานนะครับ ตอนนี้นาก็ เริ่มสีเหลืองแล้วครับ เริ่มออกเหลืองๆเขียวๆ ผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปพอ แถวๆปุ่นนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ เกือบ5 โมงแลงแล้วครับ <laughs> ให้น้องเบาแอวบ้านครับ <laughs> ตอนนี้นาก็เริ่มเหลืองแล้วครับพร้อมที่จะเกลียวแล้ว จะเป็น ข้าวชนิดตำนะครับท่านผู้ชม ข้าวชนิดตำ พอกันเลยครับ ที่ยะนานี่ได้ก็เพราะว่าใจน้ำ แม่น้ำน่านนะครับ โดยสูบพลังงานไฟฟ้าครับ สูบพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าที่สูบเข้ามาก็ เก็บ เป็นไร่นะครับท่านผู้ชม แผมีพื้นที่ นักจะได้ก็เก็บไปตามนั่นนะครับ แต่ราคาต่อได้นะผมโมโหนะ <laughs> แต่ตี โหมาคือเก็บเป็นไร่ครับแต่ไร่ละกี่บาทผมโมโหครับตอนนี้นะ พื้นที่ที่ปลูกนี่ก็ประมาณสัก พอแล้วก็ประมาณ500ไร่นะครับแต่ก็มีหลายเจ้าครับ มีหลายเจ้าอยู่ มีหลายคนนะครับท่านผู้ชม ก็ แถวบ้านนาเหลืองนอกอำเภอเวียงสาในหมดหมู่บ้านนี่ครับก็ มีประชากรอยู่ประมาณ200หลังคาเรือนนะครับ ก็คงมีนา แทบทุกครัวเรือนนะครับ ครัวเรือนไหนก็ประมาณสัก5ไร่เนี่ยประมาณนี้ครับเตาตีนั่นเตาตีหู้นี่ครับพ่อ บ้านผมที่ปลูกนี่ของ แม่ย้ายก็ประมาณ ครอบครัวนึงก็5ไร่นะครับท่านผู้ชม นะกับเริ่มนะครับเริ่มจะเกลียวแล้วครับ จะเก็บเกลียวแล้วนะครับ นี่ครับ นะกระบอกเข้าบ่อสูงครับ เข้ากระดอกประมาณสัก ผมพอนี่ประมาณ70 เซนนะครับ70 เซนแต่เข้าเป็น พันอย่างนี้ผมโมโหนะครับ <laughs> ผมโมโหจะเข้าแล้วครับ <laughs> กินเป็นอย่างเดียวครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็เริ่มนะครับเป็นสีเขียวแล้วครับท่านผู้ชม ด้านปุ่นก็เป็นวัดนะครับนี่ครับบ้านก็ บ้านทางบ้านนอกบ้านนานะครับชนบทก็ เป็นแบบนี้ครับ สวยงามครับบรรยากาศอันร่มรื่นครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชม คงจะต่อคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องใส่แว่นตาแล้วครับ <laughs> เพราะว่าถ้าบ่ใส่แล้วผ่อบ่หันแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะครับ บรรยากาศอันท้องทุ่ง ตอนนี้ผมก็จะเดินกลับแล้วครับ เดินกลับแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็คงบ่ใจ๊แว่นแล้วครับ เพราะว่าจะเดินบ่ได้ครับ เพราะว่าแว่นตาจะใจ๊สำหรับใจ๊ผ่อมือถือนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องเดินเหยียบไปครับ คันนาโลกครับ เนี่ยครับ บรรยากาศ ผมจะขึ้นเหยียบท่อครับ เหยียบท่อรางน้ำครับ ชมบรรยากาศรอบๆ ช่วงฤดูแล้งนี่ก็ สำหรับพื้นที่ที่มีชลประทานสำหรับสูบแม่น้ำน่านขึ้นก็สามารถที่จะปลูกนาปังได้ครับ เป็นบางพื้นที่แต่อันนะครับของจังหวัดน่านนะครับ บางพื้นที่ที่บ่ได้ติดแม่น้ำน่านก็บ่สามารถที่จะปลูกข้าวได้นะครับ คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจ ลาไปก่อน สวัสดีครับ